กาแฟก็มีฟองนึงสองฟองอยู่ฮะ
โอ้ สูตรได้นี่เปิดขวดแล้วบ่นี่พี่ ยังโง่
เปิดบ่ได้เลย
เป็นปลาคอใหญ่
แอมเว้าพร้อมกันว่า
มาเด้อกินข้าว
โอ้ปิ้งปลาขอตัวนี้ใส่คุ้นๆเนาะ
จำทำไมเลย
กินข้าวอิ่มแล้วกินของหวานบัดนี้
มาเด้อครับเด้อกินข้าวเด้อมาเด้
เป็นอุ้ยเนี่ยเป็นอุ้ย กินข้าวแล้วก็เมื่อเป็นบ่นี่
อ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เขาอยากเป็นทรงในทีมนี้ได้
กินข้าวแล้วก็มื้อ
สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมครับ ครับผมนี่ มื้อนี้ครับมาพบพ่อครับกับบรรยากาศการหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเหมาสะครับผม มาเหมาบ่อ ทีมงานพานพ่อกระเทินครับเพิ่นเหมาไว้ครับ ผมก็เลยลงมาเล่นน้ำเพิ่นครับผมนี่ครับ ลงมาหาแก่ปลากินข้าวเที่ยงน้ำเพิ่นครับ ก็ได้แนวมาฝากมาต้อนเพิ่นคือเก่าครับผมขาดบ่ได้เลย นี่ แนวแก่ครับ <laughs> แล้วก็เป็นพวกสมพักครับผมแจ่วบอง แจ่วบองขนมหวานครับผม นี่นะครับ สมพักแตกถุงหนึ่งดีแต่แตกในถุงโอ้ยวะตกรถล่นปั่วโลด ครับไปพี่น้องไป ไปลุยกันกับทีมงานพานพอกระเทินเพิ่นนี่ สมพักตกแตกไอ้เอ้ย ดีแต่แตกในถุง <laughs> ขนอกขนมกับปนกันเลยในนี่ <laughs> ตายห่า เอาไปยังไง โอ้ปรากฏไปปิ้ง โอเคครับผมไปไปชมบรรยากาศ เตาไฟ ทีมงาน ผ่านพอกระเทินเพิ่นม่วนคืออย่างนี้อยู่นี่ ฮะ ไอ้ข้านเจ้าเบิ่งของหวานกับสมพักนี่
ว่าของหวานกับสมพักผสมกันเลย
ผสมกันเลยมันแตก <laughs> แม่นเอา เอาไปเอา welcome drink welcome drink ดู เออ สมพักกับของหวานเราปนกันเลยได้เลยนี่
กาแฟก็มีฟองนึงสองฟองอยู่ฮะ
โอ้ สูตรได้นี่เปิดขวดแล้วบ่นี่พี่ ยังโง่
เปิดบ่ได้เลย
มักมักเหล่าใส่หมวกแดงวะ
แม่นครับผม
รสชาติมันสิเป็นได้ไหน
มันก็เปิดขวดกับเจ้าแล้วไม่ได้ลง
จ้าวเลยเนาะ
ลง
ต้องให้เซฟเพิ่นเปิดครับ
โอ
เยอะเยอะเยอะซุปไปเปิ้ดเลย
เออเออเออ
น้ำแกง เออแม่นสดเด้เจ้า ปลาต้มเว้ย
ปลาบ่ได้ปลาได้หรอ สดน้ำมันเอา
ให้ผู้สาวซิมผู้สาวโอ้หวานหวานเนาะเพิ่นว่า
พูดอ่ะ ลาบปลาข้าวหวานเลยเนาะ
ลาบปลาข้าวหวาน
โอ้
สาวน้อย โอ้ยสองโลสี่เลยเนาะ
เอ๊ะปลาคอมันยังคือตายมันมีใส่วะเฮ้ย ใส่บ่มี โอ้ปิ้งปลาคอใหญ่ครับผม แกะได้แกะจักบาทแล้วนี่
สอง
สองบาท น้ำยังหลายเนาะ
ปลาออกดิ
น้ำยังหลายเนาะ
ปลาข้าวบอดปลาเขแกงหาง
อย่าว่า
เฮ้ย
เอาเอาห่วงยางลงเลยเป็นยังเฮา
นี่เลย
ตอนบ่ายนี่
ตอนบ่ายนี่สิบ่ายแล้วนี่
เออเออ
จัดเต็มเลย
เตรียมคาราเบล เอารถไทยนะมาลากเอารถไทยไอ้ไก่นะ
เอ๊ะไอไก่เตรียมแล้วไอไก่เตรียมแล้ว
โอ้
ไอไก่สดไก่สามสามคันลงไข่สามคัน
โอ้เอารถไถมาแก่ปลาเลย
เล็กซี่ก็เอามาแล้วได้ เอาไป
แทงเอียน
แทงปลานะ
อย่าว่า
ปลามันใหญ่หลาย
ปอ
เชือกบ่แม่นเชือกธรรมดาเนาะเชือกอันเชือกเปียก
เสือกแต่งอีก
เห็นคู่แฟนมาแล้วบ่
บ่เห็นยังบ่เห็น
แบบว่ายังอยู่เวียนอยู่
อืม ไปเมนูเฮาไอ้ข้านแกงปลาบ่นี่
แกงปลาปลาหลาดเด้
ปลาหลาดโอ้
ปลาหลาดตัวหนึ่งปลาแกงปลากด
โอ้ ใส่ใส่
ไข่ได้ขี่ขี่ปลาหัวปลานะฮะ
หัวปลา
ปลาไก่เพิ่นวะ มันเต็มคาราเบล เอาแล้วบ่กินข้าวแล้วบ่นี่ได้แล้วได้นี่
เวียดเอ้ย เฮ้ย
เอาใส่อยู่บ่สมพัก
เอาแม่เอาแม่มันเฮยเลย
มันเหย เวียดเวียดทางนี้เหยเลยได้นี่ไอเอนี่ข้าวแล้วนี่
ข้าวขนาดนี้เลย
ไอเอข้าวแล้วนี่
ใส่สมพักได้นี่บ่
ใส่โซฟามันแตกอะ
บ้ามันก็บ่ได้เลยเนาะพี่จิ๋วเอาหน้ามันบ่
ไอ้ข้า เจ้า เจ้าเบิกดิ ของหวาน
ซิมมันก็ได้หมดแดงกับพ่อหมดแดง
โอ้ยตายพูดละปนกันเลย
ใครอยู่ดอกธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์เนาะสายป่า
ใส่ปาก ธรรมยุทธ์มันอยู่ในสมพักอยู่
โอ้
ใช่รถสมพักอะไร
เอ้
เฮ้ย
ย
เดี๋ยว
เอาลงเลยบ่
ใส่เลยสมพักก็ใส่มาเลย
บ่ต้องนี่
หึ
ลองมาเบิ่ง
เนี่ย
เดี๋ยววะ
โอ้เอาคนงูลง
อู้แกงงูเหลือม
เด้อ
อู้เอาห้อนงูเหลือมลง
โอ้งูเหลือม
พูดเจ้า พูดเด้อ
อู้บ่เป็นบ่เป็นตะกินเอาไปทีม
บ่ได้ไปต้มงูเหลือมอีกใส่ปลามาปนกันบัดนี้
เออ โอ้นี่นะของนัวมันอยู่ในนี่แหละนี่ในสมพักนี่แหละนี่
สุดยอดนะครับ
เสียดายแตกไปถุงหนึ่ง <laughs> ดีแต่มีถุงซ่อน เขาบอกเกือกลงขางสร้างใหญ่แล้วเมื่อกี้นี้
ห้อยระบ่
อ๋อเจ้าข่อยเจ้าข่อย
เจ้าข่อยเจ้าข่อยข่อย
ไฟมันมาทางพี่ไหน นี่แหละปิ้งบ่สุกจักเทื่อ แขกเมื่อเมื่อเดี๋ยวเจ้าภาพกินแหละ
เขาห้องว่าเขาห้องว่าปิ้งว่างสนุกอันนี้นะ
โอ้ตายมึงตกสุโลโล
โอ้ผมสุดโล
ใส่หน่อยใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่ลายเสียบลายคือเบ้าแหละ
อืม
เกียร์ได้น้ำเกียร์
บ่ทันได้เฮ็ดหยังซองโบกแล้วได้นี่เวทเอ้ย
แถว อันนี้ก็ซูโร่เด้อนี่เด้อ
เออโอ้ยบ่ไหวได้นี่โลบ่ไหวได้น้ำสุภาพมันก็อย่าเค็มละได้
บ้านบริยูสมุทรสาคร
<laughs> ลงเกลือบ่
บัวเลย
ขอข้าวปลาตองได้การเลย
โอ้
ปลาตองใหญ่ได้ปลาตองบากบสองโลเลยเนาะ
ได้แล้วบ่
ไหนแล้วสอง
ได้แล้วปลาตอง
แม่นบ่
ปลาตองสองสองเออ
สองตัวปลาข้าวตัวหนึ่ง
แม่นบ่
สองตัว
ปลาข้าวกับสองโลสองพุ่นละ
โอ้
ข้าวอีกตัวนึง
เดี๋ยว
เอาแต่ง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 กับเขาเถิดน้อง
จังลงไปทายเอา <laughs> นี่ครับผมปิ้งปลาสุกแล้วไปไปไปบาทนี่ โอ้ย
คันพ่อมันเมื่ออยู่กับพ่อก่อนพ่อจะพาเล่นหนองน้ำฮะ
<laughs> อ่ะพี่คิงหักงาไม้มาห้องไหม
ใส่รู้ครับ
ใส่เลยบ่โอ้
นะนะนะไม่ฮักนะนะนะ
โอ้อย่าไปฮักมันได้นะ
เอาข้าวหมูแดงมาใส่แกะได้ไหมแกะได้ไหม
เฮ้
เออ
แกะได้ไหม
เฮ้
บ่ได้จะขนาดนั้น
แดง
แอมเว้าพร้อมกันว่า
มาเด้อกินข้าว
โอ้ปิ้งปลาขอตัวนี้ใส่คุ้นๆเนาะ
ทำทำไมเลย
เนาะ
ได้
เอ้ยเอ้ยกินมาละ
อืมมามาครับผมมาพี่น้องมากินข้าวครับผมมือ
ใส่ก็ให้อุ้ยอยู่เลยเนาะ
แจ่วมะเขือ
หรือว่าเรื่อง
ยายเห็ดไห้อ่ะ
คือตอนน้อย
คำนี้มันมันสุดเลยคำคือกี่กระเดือนวะ
อืม
ตอนน้อยก็บอกรัด
อืมนั่นบ่
ทีมลงน้ำอันทีมลงน้ำแล้วจะเป็นมือเตาอยู่ได้ใส่ประโคฮะ
หันขนาดแล้ว
อืม
ซี่มันหันว่ะ
ปลา
นี่ครับ
ปลานั่นเนอะ ปลางูเหลือมเท่านี้
อืม สมพักตกรถได้เนี่ยนี่นี่
พันขนาดเลย
คือปลารสนี่เนาะ
สมพักตกรถ
หันซ้ายหรือหันขวา
พันทั้งสองขา
เฮ้ย เดี๋ยวไม่ธรรมดาเลย
อ๋อ
ไป
เนื้อห่างมาครับคุณพี่
อ่าเดี๋ยว
เอ้ยมาไหม
อืมเพิ่นดูแลเมียเพิ่นก่อน
อืม จำแจ่วไปเลยครับ
ปิ้งปลาคอตัวหนึ่งได้สองเลย
อืม อืมพักยังไงเนี่ย
ดักพักยังปานแอมมันบอกว่าแซ่บครับ
อืม
ยังไง กิน
อืม
นี่ไข่ต่างหากคุณพระ
พักเบ็ดเอ็นไง
ปลาเนี่ย
ติดมือ
ตลาด
โอ้นั่งคัดสมาธิก่อนเด้อ อืม
หันเอ้ยผมไปแล้ว
เออ
อิ่มแล้วปลาปลา ใช่ดิเดี๋ยวห้ามห้ามปลานั่นก่อนแล้วครับ เหี่ยวครับ
เรียกการ
ปลาคอผมรู้สึกนะ
อ้าว
พิง
เครียดได้ผมบี
พิงกูสาด้วยเฮียยังนี่ ไปวางก้าวเข่าให้กูนั่งนั่งนอกเป็นบ่
มา
ใส่ซิมมึงดูปิงปลาคอนี่
รถมาข้างนอกดิ
อืม
หนังน้ำมัน
ไอ้ไก่ว่าจะน้ำมากเลยนะ
ห้องเราแล้วเมื่อกี้เรายังไทยไทยซ้ำอยู่ นะฮะหนึ่งมาใหม่ๆเลยเลยนี่
อยู่ครบทีมบ่ฮะ
ครบ
สามโทน
แมนแมนสามขั้นเลยอยู่ฮะ
สามโทน
เอ้เข้ามาครับ
ทีมงานสามโทน
อืม
ไอ้ยังมาเล่นนั่นตอนมันไอ้เล่นน้ำ
อืม
สดน้ำคือว่าแล้ว
น้ำน้ำใส
โอ้แซ่บดีครับอันนี้กินกับแจ่วปลาแดก อืม
ออกหวานหวานเนี่ย
แน่นอุ้ย
ก้อยแม่เนาะ แม่นบ่
เนื้อการแล้ว
ต้องก้อยแม่
หมาหมันนี่
เป็นได้ไง
สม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 มันหวานอ้อหอม
กินเขากินหมากหรือกินใบ
ยัง
กินหมาก
เออพักยัง
หมากหูหมาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปล่ากินได้กินให้มันมาคู่คนได้เนี่ย
เดี๋ยวผมซีลองเดี๋ยวผมซีลองจังหมาเนาะ โอ้เดี๋ยวกินกิน
กูจะมากกูตัดใส่บ้างประหลาดนะ
กินกินต้มอันนี้ไอ้คานก่อน เชฟคานต้มอย่างนั้นต้มงูเหลือม
ต้มงูเหลือมครับแจ่วปลาแดกทางนี้ทางนี้เอิ้นทางนี้เอิ้นอัน งูหมานแต่ทางอื่นจักสิเอิ้นหยังเนาะ
งูหมาอัน
งูหมา
ใช่ฮะ
เกลือบ่
ต้องลองเลยเนาะต้องลอง
ได้แล้วอุ้ย
ไม่ลืมสุ่ม
แต่แถวเงื่อนแอมห้องหน้ามานเลย
ขนาดขนาดบอกว่าจะเอาใหม่ๆไอ้นี่
อืม
บอกเอาใหม่ๆไอ้นี่
ใส่ต้มบ่ต้องเอาใส่ต้มบ่
มันค่อยมากินหัว ได้ข่าวว่ามากินหัวบ่เอา
มาถอกแอบซะ
ไก่เลยจ้ะลูกคนบ่
ยัง
ได้เลย
มีไก่พร้อม
ไก่ในกระสอบ
อ๋อ
ยิ่งอ่ะ
ลกคนปิ้งเลยแม่นจัดการ
ปิ้งไก่
ไก่ทับ
บ่นี่
อยู่หิมนอง
สุกข้าวหมกแดงนี่ผมว่า
แจ๋วกันนะเนาะ
สุกข้าวหมดแดงนี่แซ่บเลย
เอาข้าวสดที่ต้มน้ำนี่
หิมนอง
แม่แม่สุกสุกข้าวหมดแดง
ไม่ได้เอาออกต้มน้ำพอดีเลยข้างน้ำน้ำเดือด
เขาเห็ดจุไก่นี่ดังเลยเด้ ไอ้ห่ำซิมก่อนหมู
เนี่ย
ที่บอกเสียงโบราณ
เจ้าบอกก็บอกไว้รักของเขา
แต่ขิงนักประหลาดเขามาเลยมัน
อืม
เพียบัดทิมแล้วเพียกันได้
ตอนแรกคือใส่เพียน้ำเลย
อย่าว่า
หวาย เต็มเลยอยู่ใต้เป็นพก
เป็นพวกเขา
พัดเอสเอาออกซะก่อนทีเดียว
เจ้าบอก
พักยังอีกอันนี้
เพื่อน
กินทุกพักเลยเลยแต่บ่ฮู้ซื้อพักจากอัน
แค่กินเหล้านี่
อุ้ยหายทีรวดเราอะบ่เบื่อหรอก
อืม
น้องกันว่าน้องเอ้ยกินเอาด้วยลูกน้องเด้อ
เมื่อแล้ว
โอ้ เงียบเลยเนาะ
กี่บาทมันเนาะ
เออกำลังคิดอยู่
ปานหวยบัวมันก็ล้างสิแกงปลา
นาฬิกาปลุกลงไปก็เด้อเลย
แกงปลาสิทุกเลยผัดติ้งนองติ้งนองติ้งนองเลย
ผู้ใดเอาไปขายของบ่โอ้ยบ่ได้กินข้าวน้ำหมูจักมื้อเลยเนาะ
อังคารมัน
อ่าเมื่อวานนี้พลาดเลยช็อตเด็ดปลาข้าวเนาะ กระย่า ได้ลงที่ปลาคอใหญ่แล้วเมื่อคืนนี้
ท่านไปฮันโอ้ย
ม่วนก็มื้อก่อนวะ
ตายตายยันภาพยืน
แหขาดบ่
โอ้ไก่จิกเอาเลย
บ่ไหวอย่าว่าโอ้ไอ้ไก่บ่
เจอไก่จิกเอา
พวกแห่มันพอดีอันลงพัดปากตัวปลาข้าวเนี่ย
ขาดมันขาดมัน
ฮ่าขนาดเลยเนาะ
ตะว่องนี่เนี่ยว่องแห่เนี่ยนี่ฮะ
เออเอาคนหมานเขาวะ
หมอนี่มันคือตัวบอลลึกนี่หมอนี่
อืม
เฮ้ยหมอนี่บอก มองกระห้าวบอก
ไม่มีใครกินส่วนนี้
เกรงใจ
ถ้าเราเคยคุยอยู่ได้ข่อยกับเรา
โดดนี่ไอ้เอา
ชื่อบอกว่าเนี่ย
อิ่มแล้วบ่ได้นี่ ฮะ
อืม
ฮะ
เขาไม่ได้กินหลายแท้
ป่ามันบัง
อ๋อลูกโดดเลย
โอ้
แซ่บเลย
โอ้ย
เอามาเลยไม่สวยนะแอมแอมตักปลาหลา
โอ้เอาลูกพี่
อืม
ไปบ่เห็น
ถ้าเพื่อนแม่จะต้มน้ำมันลวกไก่ไป
แล้ว
กินปีกเดียว
คือจะกินดุหลาย
เดี๋ยวหน่อยครับพาดพาดเอกเลย ไปก็ได้
สุดยอด
อู้ครับครับครับ
น้ำใหญ่ทั้งล่างสิ
กินข้าวป่า
มันแนมบ่เห็นนี่จักโตยังเป็นโตยังอยู่นี่ตรงนั้นมันสวบข่อยเห็นอะไร
เอาเอาเทน้ำไป
ได้กินข้าวแกงปลากดคักขนาด โอ้ทางนั้นเครื่องสูบน้ำเครื่องใหญ่เนาะ
ปรากฏว่า
เอาไหมเอาไหมครับแม่
สิบห้าแรงบุทางหนาว สามสิบแรง
อือหือ
ตาแม่นอันนะกับโบแม่นทางทีเด้ตัวตู้
เนี่ย
เอานี่
โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม
ปลารีโมทได้กินข้าวกินได้ปลารีโมทได้
ปลาสด
อือหือ
เออ
ว่ากูอีกบ่อย
คนห้ายังอยู่
เข้ามาเอ๊ะ
ตักปลาลาดไม่กู
กูบ่เห็นว่ะเอ็ม
เมื่อล่ะ
หมูมีตาตัว
เดี๋ยวกูซ่อนก่อนเลย
ว้าโถ
โอ้เอ็มขอโทษกูขอโทษ
ไอ้แอมไอ้แอม
ว้าว
คนภาคกลางเห็นนี่โอ้ยกินไม่ได้แล้วพี่มดขึ้น เก่งว่ะ
ลูกไผ่ลูกไผ่แม่เฒ่าแกงปลาโขกับใส่ไข่หมูแดงไว้ถาดิ
โอ้ยเอาไปหอยไว้มดขึ้นมาดิ
ไปใส่ตู้ไว้อันลูกๆไปอุ่นปลาแกงปลามาให้อันแฟนกินสิเพิ่นว่า
อืม
แม่แม่หนูเททิ้งแต่เช้าแล้วนะว่าซั่นทำไมเพิ่นมดขึ้นเต็มเลยว่าซั่นหนูเททิ้งแล้วว่าซั่นเมื่อเช้านี่ ต้มปลาซ่อนเนี่ยซะ
ใส่ไข่มดใส่มดอย่างดี
นะแอมกูพ่อแล้วนี่นี่จงหัวปลาหัวปลาไว้ถ่าพัวเถ่านี่
ส่งหัวปลา หลาดไว้ใส่หัวเราอีกแล้ว
นี่ อันนั้นนะ
มันสด
แม่ครับ
สดสดสดจากน้ำ
เอาไม่ไหม้นะหัวพานแอด
จากสระ
ไม่ไม่
นั่งตัดคลิปวานี่ยังหัวอยู่
เอาหัวลงเนี่ยมันหิวเข่าว่าประคอฮะ ดิกหัวลงเนี่ยครับประคอมันอ้าปากเอาหัวลงหัวลงหัวลง
ลูกน้องเจ้ามีเพียงอะไร
โอ้ลืมเลย
หนูอิ่มแล้วเด้อ
ยังอ่ะ ตัดของวานไปอันหนึ่งเลย
เฮียงกันเลยเติมกาแฟไปบายๆเฮ็ดเล็ก
ยังแดงเดียว
ก็มาหาตูนตัว
มื้อมื้อนั้นเข้ากินกันตอนแรกแป๊บเดียวสามคนไง โอ้เมาข้างขนาด
เมาบ่มา
โซลานี่
โคตรดอกจนได้นั่งเผาตอนกงไฟป่ะนะ
เอาอยู่บ่นี่
พอแล้วครับพอแล้ว
เอา
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน ได้การได้การ
ชีวิตนี้ตั้งโซฟา
สมพักอันตกรถนี่ก็แซบเนาะ
ยังบายอยู่ คนละครึ่งเด้อ คนละครึ่ง คนละครึ่ง สี่คูณสี่มึงเห็นบ่
อัน ไปแล้วกันแล้วว่าวันเสาร์
สิบแปดบ่อ่ะติดเวน
ไปเคลียร์เคลียร์
ถือพยายาม
ไอ้ก็สิเคลียร์คือกัน
ครับ
ไอ้บูซี่ก็สิจับมือหยัดเงินใส่เลยเอา
เสือข่อยแน่บ่ ผ่าปลา
เอาล่องให้กราบกระกราบพุ่นละไป
เป็นยังซื้อบัตร
อันบ่ซื้อเวนขายเวนเนาะ ธุระอีหลีพุ่นแล้ว ให้กราบกระกราบพุ่นแล้ว
เรื่องเขาขาดปลาตายมัน
เรื่องขาดบาตายมักอีหลีนะ
ค่าเหลือไปอยู่บ่
ไม่แน่ใจ
สามีสามีอนุมัติ
บ่แม่นเมียจะไปลาว
คุณมันบ่
ไปลาว
แต่มีตัวเขาอยู่บ้าน
บ่รู้ว่าวันเพราะว่าวันเสาร์น่ะงานแต่ง
ก่อน
โอ้แซ่บแซ่บ อืม อืมลุกแล้วไอแอม
รอบที่ตองเลย
บอก
บุญไม่ได้มาว่าตัดคนหมูนะ
อ๋อปรากฏ
อย่าให้ขาดช่วงอย่าให้ขาดช่วง
หัวหน้าหัวหน้าเวทเพิ่นบอกว่าปลาได้แซ่บๆนะแกงหมดโลดเพิ่นว่าโยว่าสิจุ่งได้บ่เจ้า
เก่งเวะ
ก็มันปลาข้าวตัวละ
ตอนแรกสิเอาปลาข้าวได้มาแกง
ถ้าแม่นเอาปลามีมันมีปลาข้าวตัวละโลก็จะให้เจ้าแกงเลย
แม่นแม่นแม่น
มันเสียตอน
ลองกันบอกว่าเรียนมกลอง
รายการเนาะไอ้เนาะ
แอมอาจารย์บ่กินข้าวปั้นไงบ่
แจ่วปลาแดกก็คักขนาด
มันน้อยมาแล้ว
อืมยกเอาเนี่ย อืมยกเอา
แน่นสบาย
บุร่งบอกว่ากิน
อิ่มกับมือตัว ตัวเพียง
ตามรักมาแล้ว
มากินข้าว
กินข้าวอิ่มเลยไม่จะกู้มองแล้วนะ
แม่เนาะ
กินงานงานเท่ากัน แปดโมงเช้าเก้านาฬิกาได้ลงเห็นงาน
เที่ยงเก็บของเมื่อ
หมดเลย
สิบเอ็ดโมงกับ เตรียมพร้อมกินโตกินข้าวอิ่มแล้วบ่ายโมงกับ
กู้ดัง
อะไรกู้ดัง เป็นธรรมดาได้
ช่วยขึ้นออกไปใหญ่เมื่อนั้นเด้อ
แก้วขนาดเจียว
เมื่อสามคนใหญ่นะ
ช่วยกันกินเราแล้วอ่ะ
ทานหานจนขับรถเซ่แล้ว
ผมไม่กินผมไม่กินเหล้ายังไง
มือน้องเป็นไงก็สุดเกินเนาะอ๋อ
มันน่าจะแกงปลากดได้เนาะมื้อนั้นเนาะ
แม่นแกงปรากฏคือกัน
กินเหล้าอุดรบ่อยู่ กินเหล้าอุดรอยู่บ่แน่เจ้าสิบ่จำนี่ฮะบ่ได้ป้าอีกนั่นแก้วฮะ
เที่ยวคุณจะ
เลี้ยงแกงไปเลย
เที่ยวคุณจะฟังบ่
มันอยู่มันสิบอกบ่าวบ่าวซิงบ่าว
คอยคอย
แกงเลยแกงให้หมูเลยเด้อ
อืม
อย่างนั้นมึงอ่ะมาแต่บ้านกลาง ไอ้บอกท่อมน้ำผาจอดนาเฮือนบ่
อ๋อถูกก้นหมอนี่จะไข่มดแดงบาทนี่ ในการ
โกงเลยพวกนี้
ไหลบึ้บบึ้บ
นี่นะนี่นะ
บึ้บเนาะ
ไข่ตัวนี้มันสุกเลยเนี่ยเอาไหมเชฟเชฟไข่ตัวนี้สุกเลย
ไข่แดง
ตัวเบา ตัวเบาอิ่มก่อน เนี่ยแซ่บไว้น้ำหลัง
ไปมาข้าง
อืม
เยี่ยมมาก
ถือเสียมาแล้วบาทนี่
เต้เต้หมูเห็นเที่ยวมันนะบ่ อย่าเด้อตัว สู้สู้กูกินนะเรานี่นะบ่
แซ่บๆพี่น้องครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็เข้าก็
ปิ้งให้เมียกินก็ได้บัดนี้
เขาก็สิลงไปลุยกันต่อครับผมบัดทีนี้เอ้ารอชมกันบรรยากาศแก่แหหาปลาพี่น้องเบ้ย
อีกรอบหนึงอีกรอบหนึง
เอาไปดูจัด
เฮ้ยเจ็บพระจบบ่ครับมากิน
กินข้าวอิ่มแล้วกินของหวานบัดนี้
มาเด้อครับเด้อกินข้าวเด้อมาเด้
กินข้าวแล้วก็เมื่อเป็นบ่นี่
อ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เขาจะเขาจะไปส่งนั่นในทีมใหญ่
กินข้าวแล้วก็มือ
โอ้
ไปเมื่อ
กินข้าวใบมะขามได้กันพาแอดเราบอกหมักเอาในออกได้เรากินทอดในหูพาแอด
เดี๋ยวนะ
สองร้อย
ว่าจะเอาปลา